นี่ ไทยเปียง ไทยเปียง
นี่นะครับ นี่เด้อ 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 บ้านลุงกุ้ง นี่เด้อ บ้านลุงกุ้ง เบิ่งเอา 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 ผู้ใดติดตามเพจบ้านลุงกุ้งก็เบิ่งเด้อ นี่เด้อครับ นี่เด้อ นี่ไผหิวข้าวมากินร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เด้อครับ
นี่เด้อ
เด้อ ร้านลุงกุ้งเด้อครับ เด้อ นี่เด้อ ไผติดตามเพจโรงเรียนบ้านลุงกุ้งก็มาเบิ่งเอาเด้อครับ
นี่ร้านน้ำครับ
นี่แหละ บ้านลุงกุ้งเป็นจังซี่แหละ บ้านเฮาเนาะ เบิ่ง เบิ่งเอาเด้อ ก็สิมีแต่พวกบ้าๆ จังซี่แหละเด้อ นี่แหละ นี่แหละ นี่ โรงเรียนบ้านลุงกุ้งก็มีแต่พวกแบบหล่อๆ บ้าๆ จังซี่แหละอยู่นี่ นี่
อันนี้ก็ร้านซ่อมรถนะครับ
คำคิงเมืองหอนบ่เขาวัดน่ะ
ฮะ
คำคิงเมืองหอนบ่เขาวัดน่ะ
อู้ละล่าแล้วนี่ อู้ละล่าแล้วนี่ นี่ร้านเด้อครับ นี่ร้านซ่อมรถ อันนี้ก็ร้านยากาศนะครับ ร้านยากาศ
มีหมาอย่างไหนเหรอครับ
ร้านยากาศนี่ครับ อันนี้ก็เฮือนตารวยนะครับ ผ่านไปแล้วเมื่อกี้นี่ อันนี้ก็เฮือนอีนิวซอยนะครับ ซอยนิว